มาครับเป็นเรื่องที่วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบใน กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็คือว่าในเบื้องต้นเนี่ยสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเนี่ยไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามจำนวนที่ได้ดำเนินการขออนุมัติไปนะครับซึ่งตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สาม พันสามร้อยสี่ สามจุดสามสี่หนึ่งห้า นะครับพันล้านบาททำให้ในส่วนของงบประมาณตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ตามวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้น การที่มีการปรับลดวงเงินงบประมาณที่ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีไปก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นเหตุให้ทางด้านสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรไม่มีงบประมาณในการดำเนินการตามภารกิจนะครับที่เกี่ยวกับทางด้านพรบกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรทั้งด้านการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรและการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรดังนั้นทางด้านกองทุนจึงได้ขอรับจัดสรรงบกลางเพิ่มเติมนะครับซึ่งในวันนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับในการที่จะจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับเพื่อที่จะดำเนินการเกี่ยวข้องกับทางด้านกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรไปดำเนินงานตามภารกิจไม่ให้เกิดการหยุดชะงักรวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรและการฟื้นฟูและการพัฒนาเกษตรกรให้เกษตรกรในส่วนที่เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้อย่างต่อเนื่องตามพรบกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรด้วยซึ่งการจัดการหนี้ในครั้งนี้นะครับกรณีหนี้ของ เอ็น พี แอล และการซื้อทรัพย์สินคืนหรือว่า non-performing asset ก็ไม่ปรากฏว่าหน่วยงานใดของรัฐและธนาคารของ ดำเนินการเช่นเดียวกับกองทุนในลักษณะเช่นนี้และที่สำคัญก็คือบุคคลที่ได้รับการจัดการหนี้เหล่านี้แล้วเนี่ยจะต้องเข้าสู่แผนการฟื้นฟูอาชีพด้วยซึ่งก็เป็นไปตามพรบกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในส่วนนี้ก็จะมีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่ารายนะครับที่จะสามารถดำเนินการได้ในส่วนของกองทุนที่วันนี้ครม.ได้มีการอนุมัติงบประมาณให้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่วันนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้รับทราบรายงานผลการดำเนินงานให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็ได้มีมติคณะรัฐมนตรีไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วสำหรับวันนี้ก็คือเป็นการขออนุมัติขยายระยะเวลาการดำเนินการให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฤดูฝนปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับซึ่ง ที่ผ่านมาก็จะมีผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือนะครับแต่ว่าในส่วนของการช่วยเหลือนั้นยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับจากข้อมูลตัวเลขก็คือว่า เบื้องต้นนะครับมีจำนวนครัวเรือนที่ได้รับการ ความเสียหายนะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือทั้งในส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ในต่างจังหวัดอีกห้าสิบหกจังหวัดรวมทั้งสิ้นประมาณ เกือบ หกแสน ครัวเรือนส่วนเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับก็ได้มีการดำเนินการมาแต่อย่างไรก็ตามยังมีบางส่วนที่ยังคงต้องได้รับการจัดสรรเพิ่มเติมนะครับแต่ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการจ่ายเงินและคาดว่าจะต้องจ่ายให้กับผู้ประสบภัยอีกจำนวน สองหมื่นห้าพัน กว่าครัวเรือนเป็นเงินประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านบาทเศษๆตรงนี้ก็จะดำเนินการเพื่อให้ เสร็จสิ้นนะครับจึงได้มีการขอ ขยายนะครับเรื่องของระยะเวลาในการดำเนินการในครั้งนี้ โดย จะ ต้องให้เสร็จสิ้นนะครับจากเดิมเนี่ยที่ กำหนดให้จังหวัดที่ประสบภัยเร่งรัดดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องตามหลักเกณฑ์และช่วยเหลือให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันตั้งแต่ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณก็คือตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปตรงนี้ก็จะมีการปรับขยายระยะเวลาเป็นระยะเวลาให้เสร็จสิ้นภายในเก้าสิบวันตั้งแต่ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณก็คือในวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอันนี้ก็คือเพื่อที่จะเก็บตกในส่วนของครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจาก เหตุการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เสร็จสิ้นไปนะครับ ต่อ